สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาแล้วครับ หลังจากห่างหายไปหลายวัน ผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาทุกคนลองเครื่องใหม่ เดินมาตลาดกม.7อีกแล้ว มาซื้ออุปกรณ์นะทุกคน ใช่ใช่ใช่ โทรศัพท์เครื่องใหม่ทุกคน ภาพแจ่มเลย เท่าไหร่ครับ
25 บาทครับ
25 บาท ซื้ออุปกรณ์ทุกคน ภาษาอังกฤษอันไหนเข้าอันไหนออกครับเนี่ย อันไหนเข้าอันไหนออก
ตัวนี้เข้า
ไอ้นี้อันนี้เข้า
ครับหมุนไปทางซ้ายเข้า
ไอ้นี้ออกเหรอ
อันนี้ออก เกียวซ้าย
เอาเกียวซ้ายเหรอโอเค
ครับหมุนอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ยเข้าหมุนอย่างเงี้ยออก
โอ้ <laughs> โอเคครับ เข้าใจแล้ว มา เกียวซ้ายเกียวซ้าย ซื้ออุปกรณ์ พัดลม จุกพัดลม บรรยากาศวันเสาร์ครับทุกคนวันเสาร์ที่ 17 เดือน กันยายน พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ตามชม เราพบกันใหม่คลิปหน้า เจอแล้วแมว ศาลเจ้าแม่เสือ ขอรีวิวหน่อยนะ เฮ้ยมันกลัวมันกลัว พาชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ตามชม เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ